รัฐสภาวุ่น สวอภิชาติ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาครบ สอง เข็มแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน มีรายงานข่าวจากวุฒิสภา เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง กันยายน มีรายงานว่านายอภิชาติ โตดิลกเวช สมาชิกวุฒิสภา ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยขณะนี้ยังไม่ทราบว่าติดเชื้อจากสถานที่ใด ทั้งนี้ นายอภิชาติได้รับการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาครบ สอง เข็มแล้ว อย่างไรก็ตาม นายแพทย์เจต ศิระธรานนท์ สวในฐานะประธานคณะกรรมการธิการ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะดำเนินการติดตามไทม์ไลน์อย่างละเอียดจากนายอภิชาติอีกครั้ง